คนเราเมื่ออายุเยอะขึ้น ผิวหน้าก็จะเริ่มมีความหย่อนคล้อย มีริ้วรอยบนใบหน้า ทิ้งร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก ตีนกาเอาไว้ วันนี้มนจึงมีสูตรที่จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราชุ่มชื่นขึ้น ลดร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก ให้ผิวเต่งตึงเรียบเนียนมาฝากค่ะ ถ้าบ้านใครที่มีกล้วยที่ช้ำจนดำแบบนี้ อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ มนแนะนำเตรียมมาหนึ่งลูกแบบนี้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นมะเขือเทศเตรียมมาหนึ่งลูก ตามด้วยน้ำผึ้ง และสุดท้ายก็คือน้ำมันมะพร้าวค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะ ขั้นแรกเลย ให้ทุกคนปอกเปลือกกล้วยที่ช้ำๆดำๆออกให้หมดก่อนนะคะ บอกเลยว่าถึงเนื้อกล้วยของเราจะช้ำๆแบบนี้ แต่สรรพคุณเนี่ยยังมีครบถ้วนเลยล่ะค่ะ หลังจากปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็หั่นกล้วยออกเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะทุกคน เพื่อที่เวลาเอาไปบดเนี่ยจะได้ละเอียดแล้วก็ง่ายขึ้นค่ะ วิธีการบดก็ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน เราก็ใช้ส้อมนะคะ มากดๆบี้ๆเนื้อกล้วยของเรา ยิ่งกล้วยที่เราใช้เนี่ยงอมเต็มที่แล้วก็จะทำให้ละเอียดง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ ต่อมาก็มาเตรียมมะเขือเทศกันต่อเลย โดยใช้มีดนะคะ หั่นมะเขือเทศออกเป็นซีกๆเลยค่ะ นี่นะคะ หนึ่งลูกก็หั่นประมาณสี่ซีกแบบนี้ หั่นเสร็จก็นำที่ขูดเพื่อมาขูดเอาเนื้อมะเขือเทศกันต่อเลย วิธีนี้จะทำให้ได้ทั้งเนื้อแล้วก็น้ำมะเขือเทศแบบสดๆใหม่ๆ และเนื้อที่เราขูดได้นะคะ ก็จะเนียนละเอียดมากๆค่ะ จากนั้นก็เทเนื้อมะเขือเทศลงไปผสมกับเนื้อกล้วยที่เราบดไว้เลยค่ะ นี่นะคะใส่ลงไปผสมรวมกันได้เลย ต่อมาก็ตักน้ำมันมะพร้าวเติมลงไปอีกหนึ่งช้อนชา และขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่น้ำผึ้งลงไปหนึ่งช้อนชา ตักแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะเมื่อได้เรียบร้อยแล้วเนื้อก็จะเป็นแบบนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะ กล้วยเนี่ยถึงแม้ว่าจะช้ำนะคะ แต่ว่าก็ยังมีสารอาหารที่สูง ช่วยบำรุงผิวหน้า ลดริ้วรอยเหี่ยวย่น ร่องแก้ม ตีนกา ให้ผิวกระชับเต่งตึงขึ้น ส่วนมะเขือเทศจะมีวิตามินที่สูงมากๆ จึงช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า ทำให้ผิวขาวกระจ่างใส และลดริ้วรอยบนใบหน้า น้ำผึ้งจะช่วยเติมความชุ่มชื่นให้ผิว ทำให้ผิวหน้าแข็งแรง ต่อต้านเชื้อโรค รักษาสิว ทำให้ผิวหน้าของเราเนียนนุ่ม ส่วนน้ำมันมะพร้าวจะช่วยปกป้องผิวของเราจากรังสี ยู วี ที่เป็นอันตรายต่อผิวให้เกิดริ้วรอยได้ง่าย ช่วยป้องกันฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดี วิธีการใช้นะคะ เพียงแค่เรานำครีมกล้วยที่ทำขึ้น มาทาให้ทั่วหน้าของเรา จากนั้นก็นวดเบาๆ เพื่อให้สารอาหารเนี่ยซึมลงสู่ผิวได้ดีขึ้น แล้วก็พอกทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็ล้างออกให้สะอาด สูตรนี้เป็นสูตรที่อ่อนโยน สามารถพอกหน้าได้เป็นประจำ หรือว่าจะทำ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้ เมื่อเราทำอย่างต่อเนื่องและเป็นประจำ ริ้วรอยร่องแก้ม ร่องน้ำหมากก็จะจางลง ผิวหน้าจะค่อยๆเต่งตึงกระชับขึ้น และที่สำคัญจุดด่างดำ รอยสิวก็จะค่อยๆจางลงด้วย ทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใส ลองทำตามกันดูนะคะ
ถ้าใครอยากมีผิวหน้าขาวใสไร้ฝ้าแบบมน ลองใช้ผงสามเนียนสูตรของมนดูนะคะ เพียงแค่พอกหน้าด้วยผงสามเนียนเป็นประจำ ก็จะช่วยทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำและริ้วรอยดูจางลง พอล้างแล้วหน้าก็จะขาวใสไร้ฝ้าแบบนี้เลยค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถสอบถามมาที่เพจสรรหามาทำได้เลย